Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันใน Arsenal Arena ครับผมกับการพรีวิวเกมฟุตบอล Community Shield ระหว่าง Arsenal กับ Manchester City ครับ เตะกันในวันอาทิตย์นะครับ เวลา สี่ทุ่มถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport นะฮะ ซึ่งก็จะเป็น ธรรมเนียมของก่อนจะเปิดฤดูกาล premierleague อังกฤษนะครับ กับการชิงถ้วยการกุศล ซึ่ง Arsenal เองก็เคยได้มาแล้วหนึ่งครั้งในยุคของมิเกล อาร์เตต้าตอนที่เข้ามาคุมทีมกันครั้งแรกนั่นเองนะครับ ก็รอดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง เมื่อวานก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ทันได้อัดคลิป เพราะว่าผมรู้สึกซึมๆตั้งแต่เมื่อวานละนะครับ ปรากฏว่ามีอาการ สุดท้ายคือไปรู้ว่าเป็นลำไส้อักเสบนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสบายตัวเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ กว่าจะมาอัดคลิปก็ตกมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เขาใกล้จะเตะละ <laughs> ขออภัยจริงๆนะ บางที เอ่อ เขาหมอก็บอกว่ามาจากความเครียดนะครับ มาจากความเครียด ท้องผูก แล้วก็นอนน้อยนะครับ รวมๆประกอบกัน ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะขึ้น ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน แต่ไม่ทันไรบอลจะเปิดฤดูกาลซะละ <laughs> อ่ะโอเคครับ มาพรีวิวเกมฟุตบอลคู่นี้ครับ Arsenal กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย เมื่อผมไปดูในภาพรวมของการพรีวิวส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะมองมาที่ Arsenal ว่าเป็นทีมที่มีโอกาสกับการชนะมากกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับ premierleague อังกฤษสำหรับฤดูกาลใหม่นะที่ Arsenal เตะพรีวิวเนี่ยเตะเตะเกมไปมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ว่าเรามาดูกันก่อนครับกับความพร้อมของทั้งสองสโมสร เกมคู่นี้ก็มันเป็นธรรมเนียมนะครับ ทีมแชมป์ premierleague อังกฤษจะต้องเจอกันกับทีมแชมป์ เอฟ เอ ครับ แต่เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาซิตี้คว้า เอฟ เอ ครับ แล้วก็ premierleague ก็เลยทำให้พวกเขานั้นได้ อ่าไม่ใช่สิทำให้ทีมระดับสองคือ Arsenal นะครับได้สิทธิ์มาเตะด้วยนะครับ ความพร้อมทั้งสองทีมครับ Arsenal นั้นไม่มีนักเตะอย่างเอเลนี่ เนลสัน โลคองกา ซินเซนโก แล้วก็ล่าสุดก็คือกาเบรียลเชซุสแน่นอนแล้วนะฮะ แต่ว่า นักเตะที่พูดมาทั้งหลายก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากเท่าไหร่อย่างที่ทราบครับ จะมีเพียงแค่ซินเซนโกเองที่อาจจะฟิตทันลงสนามในเกมเกมนี้นะครับ แต่ก็ไม่ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีเจเรนทิมเบอร์ที่สามารถเล่นในแบบของซินเซนโกได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการเล่นของ Arsenal เองก็จะได้มีความหลากหลายขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูเป็นยังไง ส่วนแมนซิตี้ครับ นาธานอาเก้มีอาการบาดเจ็บนะแล้วก็มีเควินเดอบรอยที่ไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับ แล้วก็จะต้องได้พักประมาณ สองถึงสาม week ในการออกสตาร์ท pre-season ครับ แมนซิตี้ได้โควาซิก แล้วก็อีกคนนึงก็คือคือกวาดิโอนเข้ามาสู่ทีม ซึ่งโควาซิกอาจจะได้ลงสนามในเกมเกมนี้เลย แต่ว่า กวาดิโอเนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมเกมนี้นะครับปรับความฟิตความเข้าใจของเกมนั้นยังไม่ถึงทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือว่าเขาก็เลยลองมาดู line up ของทั้งสองสโมสรกับการลงสนามครับปรากฏว่ามันมีอยู่ที่แบบนี้เลยครับอาร์เซนอลเองเนี่ยเขาให้แรมสเดลเป็นโกเนาะเซนเตอร์มากันเยสซาลิบาแบ็คขวาโทมิแบ็คซ้ายเคียนี่มิดฟิลด์ไรซ์ปาเตโอเดกาตูรุกมาติเนลลี่เอ็นเคเทียแล้วก็ซากาเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าอาร์เซนอลไปเลยสักทีเดียว นะครับซึ่งผมมองว่าในซัมเมอร์เนี่ยในการ pre-season เราได้เห็นเจเรนทิมเบอร์ลงสนามเยอะมาก ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าวันนี้ทิมเบอร์จะสามารถจะมาเล่นแทนที่แทนที่ของเทียนี่แบ็กซ้ายเพราะว่าถ้าถ้าทิมเบอร์ลงมาเล่นเนี่ยทิมเบอร์สามารถเล่นได้ทั้ง invert wing back การหุบเข้ามาข้างในหรือการจะเล่นริมแบ็ก แบบ full back แบบธรรมดาก็ทำได้ทั้งหมด ส่วนแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นโทมิหรือจะเป็นไว้ก็ได้ทั้งหมดเช่นกัน แต่ว่าถ้าเป็นไว้เนี่ยผมจะชอบมากกว่า เพราะว่าเขาขึ้นไป support ซาก้าได้ดี ส่วนโทมิจะเน้นเรื่องของเกมรับนะครับ อีกตำแหน่งคือเรื่องของกองกลางครับ ก็ถ้าปาเตกับไรซ์ยืนคู่กัน มันก็จะเป็นระบบที่ปาเตเคยยืนคู่กันกับ กรานิตชาก้าอย่างที่เราได้เห็นในเกมที่ผ่านมาแล้วนะซึ่งผมยังคงยังคงยืนยันยังคงอยากให้ทีมเล่นเหมือนเดิมก็คือให้ไรซ์เล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปดเพราะว่าเขานั้นมีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาตนเองขึ้นไปเล่นตำแหน่งของตรงนั้นได้นะครับอย่างที่ผ่านมาก็ถือว่าเล่นได้ยังไม่ได้ไม่ดีที่สุดแต่ก็คือไม่ได้เคอะเขินก็โอเคขึ้น นะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งคือผมคิดว่าอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นเป็นการ เป็นทีมที่มีระบบการเล่นชัดเจนที่สุดละการเข้ามาของทิมเบอร์ฮาร์เวสแล้วก็ไรซ์เนี่ยเพียงแค่ต้องใช้เวลากับการปรับตัวเข้ากับทีมแล้วถึงจะเริ่มออกสตาร์ทได้แต่ในช่วงที่ต้องใช้เวลากับการปรับตัวเนี่ยผมคิดว่ามิเกลต้าควรที่จะจัดทีมให้เล่นในรูปแบบเดิมมากกว่าเพื่อที่จะทำให้ shape ของทีมมันไม่เสียสมดุลแล้วก็สามารถเก็บคะแนนไปได้ข้างหน้าเรื่อยๆส่วนนักเตะคนอื่นที่ยังปรับตัวไม่ได้อย่างเช่นไรซ์อย่างเช่น ไรซ์แล้วก็ ไคฮาเวสก็ค่อยๆซ้อมในสนามแล้วก็ส่งมาเป็นตัวสำรองปรับเปลี่ยนไปในแต่ละสถานการณ์นะครับส่วนในรุกครับมาติเนลลี่เอ็ดดี้แล้วก็ซาก้าผมยังคงมอง shape ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะเพราะว่าเอ็ดดี้เองก็เข้าใจในระบบการเล่นอยู่แล้วนะครับถ้าเรามองถึงกาเบรียลเชซุสเนี่ยเชซุสเองก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่ทำประตู ได้เยอะอะไรซึ่งซึ่งในแง่ของความคาดหวังการทำประตูผมก็เลยไม่ค่อยมากเพราะมันเป็นเอ็ดดี้เอ็ดดี้เองก็ไม่ได้แบบ ทำประตูให้กับทีมได้เยอะดังนั้นเอ็ดดี้จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในแง่ของการวิ่งไล่ press แบบที่เชซุสมีซึ่งจุดเนี้ยมันจะทำให้นักเตะตัวรุกตำแหน่งอื่นๆนะครับมีบทบาทในการเสริมจังหวะมากยิ่งขึ้นแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมนซิตี้เนี่ยก็พวกเขาจัดให้ออติก้าผู้รักษาประตูสำรองเป็นโกนะ เซนเตอร์สามตัวครับ มีอาคันยี่ มีดีอาร์ส แล้วก็มีคลายวอลเกอร์ มิดฟิลด์เป็นโรดี้คู่กับสโตน แบ็คขวาเป็นเบอร์นาโดซิลวา แบ็คซ้าย ไม่ใช่แบ็คขวาสิ ริมเส้นฝั่งขวาเป็นซิลวา ฝั่งซ้ายเป็นกิลิชนะครับ ตัวรุกเป็นโฟเดนกับอัลเรส กองหน้าตัวเป้าเป็นฮาแลนด์ พวกเขาก็ใส่แบบเต็มๆเลยเหมือนกันนะ พวกเขาใส่แบบว่าไม่มีกักเลยฮะ นักเตะที่ฮูสกอร์นั้นจัดออกมา แต่ว่าพอผมมาดูกับแมตช์ที่แมนซิตี้เนี่ยต้องอุ่นเครื่องมาสองเกมที่ผ่านมา เกมที่แมนซิตี้เจอกันกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ชนะไปสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเนี่ย ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพวกเขาเองก็ไม่ถึงกับว่าใส่นักเตะ ชุดใหญ่ลงสนามทั้งหมด อย่างเกมแรกเนี่ยก็มีเอเดอร์สันนะครับ ดีอาร์ส สโตน วอลเกอร์นาธานเอเก้ ไรอันลูวิสนะฮะ โควาซิก ซิลวา มีแม็กอาร์ดี้ มีกิลิช แล้วก็อวาเลส ก่อนจะเปลี่ยนตัวฟิลิป มีกังเซลู มีฮาแลนด์ มีลาปอก มีโรดี้ มีโกเมส อาคันยี่ มีเปโรเปโรเน่ ฟิลโฟเดน ออสการ์บ๊อบ เดอะบอย ออเตกา คาซัน พาเมอร์ ลงไปเล่น ซึ่งพอเอาเข้ามาดูจริงๆก็ก็เห็นเห็นเหมือนกันว่า เฮ้ยซิตี้เองก็ไม่ได้ใส่เต็ม แล้วก็วิธีการเล่นของแมนซิตี้นั้นยังปรับตัวปรับจังหวะไม่ได้นะครับ พอเกมที่เจอกันกับแอตมาดริดนะ แล้วก็พวกเขานั้น แพ้ไปในสกอร์ สองหนึ่ง มันเป็นเกมที่แมนซิตี้ควรที่จะจัดนักเตะผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามมากขึ้นครับ ตัวจริงก็จะมีเอเดอร์สัน สโตน ดีอาร์ส ลาปอก วอลเกอร์ มีเฟอร์นันเดส มีซิลวา มีโฟเดน แจ็คกิลิช ฮาแลนด์ แล้วก็อัลวาเรส สำรองก็จะมีฟิลิป กังเซลู โควาซิก ออเตกา โกเมส อาคันยี่ ออสการ์ บ๊อบ ริโก ลูวิส เจมแม็กอาร์ตี้ นาธาน อาเก้ เดอะบอย มักซิโม เปโรเน่ สกอต คาร์สัน แล้วก็โคพาเมอร์ ก็คือยังมีการปรับเปลี่ยนนักเตะในชุดตัวจริง หรือว่า สิบเอ็ด ตัวจริงกับ สิบเอ็ด ตัวสำรองที่มันมันเห็น scope ของทีมที่มันชัดขึ้น แต่เวลาของการลงสนามเนี่ยนะครับ เมื่อมีการเอามาเปรียบเทียบกับอาร์เซนอลแล้ว แมนซิตี้เตะกระชับมิตรอย่างเป็นทางการไป สองเกม แต่ว่ามันมีเกมที่เจอกันกับทีมของญี่ปุ่นอยู่นะ มันมีเกมที่แมนซิตี้นั้นต้องเขาเรียกว่าอะไร เจอในใน ในช่วงที่ผ่านมากับเกมที่เจอกันกับญี่ปุ่นนะฮะ เอาชนะ โยโกฮามาร่ามารินอสนั้น ห้าสาม นะครับ แล้วก็ แค่นั้นแหละครับ ซึ่งพอเกมเกมนั้นเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยทำให้แมนซิตี้เตะด้วยกันทั้งหมด สาม เกม ค่าเฉลี่ยของเวลาของนักเตะที่ลงสนามจริงๆ น้อยกว่าอาร์เซนอลอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าอาร์เซนอลเตะเยอะกว่านั้น นะครับเขาจึงมองว่าในภาพรวมของความพร้อมของอาร์เซนอลนั้นดีกว่า ทรงมันจะเป็นเหมือนเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับบาร์เซโลนานะครับลักษณะมันจะออกมาในรูปแบบรูปแบบนั้น ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็หมายความว่าอาร์เซนอลเองมีโอกาสมีความได้เปรียบมากกว่าที่จะชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมก็มองเป็นแบบนั้นเช่นกัน เพราะว่าเราได้เห็นในปีที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับว่าการออกสตาร์ท premierleague อังกฤษดูกระท่อนกระแท่น ดูนักเตะเองยังไม่ค่อยเต็มร้อย แต่ว่าแมนซิตี้มาเร่งเครื่องในช่วงสุดท้ายที่พอ สภาพนักเตะความพร้อมมันดี ความแข็งแกร่งทางร่างกายจิตใจมันดีนะครับแล้วก็ยิงในตรัสทีเดียวปรากฏว่าแซงอาร์เซนอลยาวไปเลย นะครับแต่อาร์เซนอลปีนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นความกระท่อนกระแท่นของทีมเหมือนกัน เพราะว่าฟอร์มในการลงสนามของปีนี้ของทีมเราเนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมไม่ค่อยประทับใจมากนัก แต่ก็โอเคเข้าใจได้ครับ ในแง่ของผลการแข่งขัน เราเอาชนะออลสตาร์ไป ห้า ห้าศูนย์ เนาะเราชนะออลสตาร์ไป ห้าศูนย์ เราแพ้แมนยู ศูนย์สอง นะครับชนะบาร์ซ่า ห้าสาม แล้วก็เสมอโมนาโก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเกมที่เสมอกันกับเนิร์นแบร์กอีก หนึ่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อดูดูภาพตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าเราเตะไปแล้วด้วยกันทั้งหมด ห้า เกม นะครับ ห้า เกมที่มันเป็นทางการนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเรา เราเอาจริงเอาจังที่สุดเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ สอง เกม เกมกับแมนยูกับเกมกับบาร์ซ่าส่วนเกมอื่นๆเหมือนกับเป็นเกมลองทีมกระชับมิตรไปแบบธรรมดาธรรมดา แต่โอเคครับ อย่างน้อยในแง่ของคุณภาพในแง่ของ ขุมกำลังของของเราเนี่ยเราได้เห็นที่มันสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมาได้ แล้วก็ให้นักเตะสำรอง ได้เรียนรู้งานเรียนรู้ระบบกับทีมเพื่อจะใช้ในฤดูกาลต่อไป แต่ทีนี้ประเด็นก็คือในเกมคืนนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะส่งนักเตะยังไงลงสนาม ผมมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะ ถ้าอาร์เซนอลส่งนักเตะตัวจริง ชุดที่มันคุ้นเคยที่มัน คุ้นเคยกันดีรู้จักกันอยู่แล้วนะเหมือนที่เหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้ นะครับถ้าหากว่ามันเป็นออกมานักเตะประเภทชุดชุดนั้นผมว่าโอ้ยังไงก็ตาม ทรงของทีมเราค่ำคืนนี้โอกาสที่ชนะสูงมาก นะครับหรือนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะมีการปรับนักเตะปรับจูนบางคนบางตำแหน่งในการเล่น เพื่อที่จะทำให้ทีมนั้นมันมีความสมดุลขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของกองหน้านะครับกองหน้าของเราเนี่ยเราอาจจะเป็นกังวลกันอยู่หน่อยนึงแต่ว่าเมื่อดูแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนที่ไม่ใช่เป็น เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียได้ โดยการเอาเลอันโดร ทรอสซาลงมาเล่น นะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมก็คิดว่าโอกาสที่เราจะชนะก็สูงเหมือนกัน ถึงจะเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็ชนะสูงเหมือนกัน นะครับแรมสเดล กราเบียล ซาลิบา ไวท์ ทิมเบอร์ มิดฟิลด์มีปาเตเป็นตัวรับเบอร์หกแล้วก็ไรส์นะครับเล่นเป็น เบอร์แปดแล้วก็มีโอเดกาเล่นเป็นเบอร์สิบส่วนตัวรุกครับมาตินโอเดกาทรอสซาหรือว่าซาก้าได้หมดเลย ถ้าเล่นกันแบบในในแบบนี้นะคุณจะเห็นวิธีการขยับตำแหน่งของทรอสซามาติเนลี่แล้วก็ไรส์ นะครับแล้วก็การขยับขึ้นไปของทิมเบอร์ที่สามารถเล่นในทั้งริมเส้นเป็นเป็นฟูลแบ็กก็ได้หรือหุบเข้ามาข้างในก็ได้อีกเช่นกันนะครับแล้วก็ซาก้าโอเดกาไวท์ ก็จะไปเล่นร่วมกัน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเอ็ดดี้ เอ็น เค ที ลักษณะวิธีการเล่นก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ rotate สลับตำแหน่งกันได้เนียนตาเหมือนทรอสซาร์หรือว่าเชซุสแต่จะได้เรื่องของความขยันในการไล่ press แล้วก็การแบบเข้าไปจบสกอร์ที่ดูเฉียบคมเพิ่มขึ้น นะครับได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะชึดน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนทรอสซาร์กับมาร์ติเนลลี่แล้วก็ไรซ์กับไคฮาวาสก็แค่นั้น แต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นทรงแบบนี้ หรือบางทีอาจจะเซอร์ไพรส์เอาไคฮาวาสไปยืนกองหน้าก็ได้นะครับแต่ระบบวิธีการของอาร์เซนอลมันชัดเจนดังนั้นค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่อาร์เซนอลนั้นมีโอกาสที่จะชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มากกว่าถ้า นะครับในแง่ของความพร้อมทีมเราดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ ก็ เราก็ถือว่าเราเป็นทีมทีมอันดับสองนะครับก็ผมก็เลยมองว่าเรายังคงเป็นรองแมนซิตี้ไปอยู่ นะครับก็ก็ถ้าหากว่าถามถึงเรื่องของความเก๋าไปกับเรื่องของจังหวะความนิ่ง ผมให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ถ้าหากว่าถามถึงเรื่องของจังหวะเกมความเข้าคู่ต่างๆนะผมว่าอาร์เซนอลมีความสดความใหม่ความ fresh มากกว่า แล้วก็ถ้าหากว่าอาร์เซนอลชนะแมนซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการเริ่มต้นสตาร์ทในซีซั่นที่ มีกำลังใจ นะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า นะครับ คืนนี้สี่ทุ่มครับ ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport ติดตามชมกันได้กับ Community Shield Charity Shield Arsenal เจอ Manchester City ครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจบเกมเรามาคุยกันว่าเราได้เห็นอะไรสำหรับค่ำคืนนี้กันบ้างกับเกมเกมนี้ ซึ่งผมหวังว่าทีมเราจะชนะแล้วก็ชูถ้วยแชมป์ Community Shield ครับ เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ